วันนี้การบริหารราชการแผ่นดิน คงจะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เป็นการบริหารราชการ แผ่นดินไม่ใช่การนะครับ เพราะว่าเป็นการสนองอารมณ์ เป็นสนองผลประโยชน์ความต้องการ ของคนมีอำนาจ โดยไม่ได้สนใจว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไง สถานการณ์วันนี้ เศรษฐกิจมันก็หนักอยู่แล้ว ไอ้ยุทธเนี่ยมันแก้ปัญหาเศรษฐกิจมาไม่มาไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ไอ้สี่กุมารยุคของไอ้สมคิด ท่านจะเห็นนะครับถ้าไอ้สมคิดมันแก้ได้จริง เหมือนที่มันโม้ วันนี้เกิดโควิดมันจะไปหนักหนาสาหัสได้ยังไง ก็เพราะว่าไอ้สมคิดมันก็แก้ไม่ได้แต่มันโม้เป็นหลัก ไอ้ยุทธก็ ฝอยน้ำลายฟองปาก ผมเคยคุยกับท่านหลายครั้ง แต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ตายทันที เหมือนเรื่องการเมืองเนี่ยไอ้ยุทธมันเน่าแต่มันไม่ล้ม ยังการที่ไอ้ยุทธยังไม่พังไม่ได้หมายความว่ามันมีฝีมือ การที่มันยังบริหารอยู่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ แต่มันกำลังกินบุญเก่า กินเนื้อตัวเอง และวังก็อุ้มมัน โดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไร ข้อมูลที่ผมจะเอามาให้ท่านดูวันนี้ มันได้บอกความสัญญาณความวิบัติของประเทศไทยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้วิบัติพรุ่งนี้จบ แต่ว่าการดิ้นรนต่อไปอย่างนี้ ก็คือประเทศไม่มีอนาคตแล้ว นั่นก็คือ การเก็บภาษีรายได้ปีนี้ เข้ามาเดือนที่สี่ เขาประเมินแล้วว่า งบประมาณที่เราตั้งไว้สามล้าน สามล้านล้านเนี่ยนะครับสามล้านล้านเศษๆเนี่ยประมาณสามล้าน ห้า สามจุดห้าล้านล้านเนี่ย เป็นงบประมาณขาดดุลที่จะต้องกู้เข้ามาปะ ประมาณห้าแสนกว่าล้าน แต่วันนี้ประเมินแล้วว่า กู้ปะห้าแสนกว่าล้านก็ไม่พอครับ เขาประเมินว่าวันนี้ การเก็บภาษีจะขาดดุลไปถึง หนึ่งล้านล้านครับ อย่าลืมว่าวันเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ย ผ่านการเก็บภาษีนิติบุคคลเดือนมีนาแล้วนะครับ ปีงบประมาณเริ่มมาแต่ตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาเมษาครบหกเดือน ประเมินออกมาแล้วว่า เก็บภาษีไม่เข้าเป้าแน่ๆทั้งปี ประมาณ สามล้านล้านนั้นเก็บได้แค่สองล้านล้าน ขาดบัญชีไปอีกหนึ่งล้านล้านครับ ก็จะต้องกู้อีก และการกู้เพื่อที่จะดำรงอยู่ในอำนาจของไอ้ยุทธ มันจึงไม่ใช่เรื่องกู้ชนเพดาน แต่มันเป็นการกู้แบบทะลุเพดานขึ้นหลังคาแล้วครับ เกิดแน่ๆครับ จำได้ไหมครับเมื่อ เมื่อสองสัปดาห์ก่อน ผมได้เอาคลิป มาให้ท่านดูนะครับ เป็นคลิปที่ผมพูดถึง เอ่อ ที ดี อาร์ ไอ นี่เป็นข่าวมติชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ที ดี อาร์ ไอ ชี้รัฐเทงบลงทุนน้อยกว่าเงินกู้ ส่อสัญญาณไม่ดีเลี่ยงล้มกันทั้งประเทศ เป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมได้นำมาพูดกับท่านเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาในคลิปอภิมหาสมบัติเจ้าเขาจัดอย่างไรในรัฐประชาธิปไตยพูดรวมกันอยู่ในคลิปใหญ่นี้ เลขา ที ดี อาร์ ไอ เขาบอกว่า ภาษีที่เก็บได้เนี่ยมันได้น้อย ต้องกู้มาใช้ ปรากฏเงินที่กู้มานี้เอามากินเป็นหลักครับ ลงทุนนิดเดียว จึงไม่แปลกที่ท่านเห็นอายุธแจกเงินเรื่อยเลยครับแจกแจกเพื่อที่จะรักษาภาวะ การที่ประชาชนจะลุกฮือขึ้นมาเพราะ ข้าวยากหมากแพงหมดแผ่นดินแล้ว ดังนั้นวันนี้ จะดำรงอำนาจอยู่ได้ต่อไปก็คือกู้กู้เอาน้ำมาพรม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 มามาแจกแจกแต่ไม่มีการลงทุน เขาก็เลยบอกว่านี่คืออันตราย แล้วท่านมาดูนิดนะครับ ดูค่าใช้จ่ายของวัง ที่ผมขออนุญาตมาบอกกับท่านอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเอาหลักฐาน มาบอกให้ท่านดูว่า สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น มันเอาเงินมาแจกทั้งทั้งที่เก็บภาษีไม่ได้ มันเอาเงินมาแจกทั้งทั้งที่การค้าไม่ได้ขยับเลยการท่องเที่ยวเครื่องยนต์ดับหมด สุดท้าย มันก็ไปเก็บภาษีจากท่านอีกเพิ่มภาษีอีก เห็นไหมครับ วันนี้คืองูกินหางกินเข้าไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปกินมาจะกินถึงคอตัวเองแล้วครับ ในภาวะการยากลำบากอย่างนี้ เราเห็นแต่ข่าว ในวังใช้เงิน โดยไม่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง ในขณะที่ประชาชนทุกข์ยาก จะกินก็ไม่มี แต่คนในวังใช้เงินเพื่อความสุขสำราญ ส่วนตัวเป็นร้อยร้อยล้านต่อคนเช่น โครงการ ม้าทรง ของสิริวัณวลีเฉพาะม้าอย่างเดียวนะ ข่าวที่หลุดออกมานี้เป็นข่าวที่เกี่ยวกับสิริวัณวลีอย่างเดียวเนี่ย เฉพาะส่วนเดียว ไม่ใช่ทั้งไม่ใช่ทั้งหมดของเธอเอาเฉพาะที่เธอสนุกสนานเนี่ย โครงการเลี้ยงม้าแข่งของเธออย่างเดียวเพื่อความสุขของเธอนี่ร้อยเจ็ดล้านครับ เตรียมไว้สำหรับเฉพาะกรณีเตรียมไว้สำหรับจะไปแข่งขันที่ฝรั่งเศส ก็ต้องเอาม้านี่ไปฝึกที่ฝรั่งเศสม้าก็ต้องนั่งเครื่องบินไปนั่งเครื่องบินมาครับ นั่นมันไม่เจ๊งหรืออย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่ร้อยเจ็ดล้าน โครงการสวนครัวรั้ว หัวกินได้ อันนี้ก็ เป็นโครงการอีกสิบเอ็ดล้านครับปรับปรุงสวนปลูกผักเอาไว้กิน มูลค่าสิบเอ็ดล้านกทมจัดมาให้ครับ โครงการ ปรับปรุงเครื่องบินพระที่นั่ง นี่เป็นข่าวอย่าหาว่าข่าวเก่านะครับเอามาให้ท่านดูอีกทีหนึ่งเพราะพวกสลิมพวก ไอ โอ ที่เข้ามาใน ฟังรายการเราเนี่ยมันหาว่าเราพูดไม่จริง มึงช่วยโต้แย้งหน่อยก็แล้วกัน ก็เลยต้องเอาหลักฐานมาอีกนี่หลักฐาน บี บี ซี ครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคม ปีที่แล้ว ปรับปรุงเครื่องบินอีกเจ็ดร้อยห้าสิบล้านครับ เพื่อจะปรับปรุงเป็นห้องนอน ใช้บินไปบินมา ปรับปรุงห้องน้ำเครื่องบินอีกลำหนึ่งอีกห้าสิบสี่ล้านครับ ยังไม่หมดนะครับ วันนี้ มีปรับปรุงเรื่อง ปลาเลี้ยงปลาอีกครับ อีกสี่ห้าอีกสี่ห้าสิบล้าน ยังไม่หมดนะครับ ยังมีการใช้จ่ายเงิน เพื่อเพิ่มยศให้กับคนนามสกุลวชิรภักดิ์เพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มกันทุกสัปดาห์ ตามรายการบุคคลเหล่านี้นะครับ ท่านจะเห็นชื่อ ชื่อต่างกัน แต่นามสกุลวชิรภักดิ์คล้ายๆกันเนี่ย มีการเพิ่ม ยศขึ้นมาขึ้นมาตลอด เพิ่มยศก็เพิ่มเงินเดือน เพิ่มเงินเดือนก็เพิ่มสวัสดิการ พ่อแม่ของบุคคลเหล่านี้ก็ได้เงินเพิ่มกันไปหมด แต่ ประชาชนก็ทุกข์ยากกันไป เมื่อใช้จ่ายกันอย่างนี้ จะไปหาเงินที่ไหนมาใช้ไม่ทราบครับ วังก็สร้างไม่มีหยุดนะครับเอาให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง ภาพวังใหญ่ กำลังจะสร้าง บริเวณสนามเสือป่าถูกรื้อหมด จะสร้างประตูวังยิ่งใหญ่เหมือนพระราชวังบักกิงแฮมของอังกฤษ เขาน่ะเป็นมหาอำนาจ เรานี่เป็นมหาอำนวย <laughs> มีมีแต่อวยกันอย่างเดียวเงินไม่มีครับ ก็มาถึงประเด็นนี้ครับว่า ขณะนี้ หลักฐานยืนยันว่ารัฐบาลถังแตกจริงๆ เก็บเงินภาษีไม่เข้าเป้า ตั้งบัญชีขาดดุลแล้ว ยังขาดดุลหนักขึ้นอีก ปีนี้ที่ผมบอกกับท่านนะครับว่า กะว่าขาดดุลสักห้าแสนล้านจะไปกู้ห้าแสนล้าน อาจจะต้องกู้ หนึ่งล้านหนึ่งจุดห้าแสนล้านล้านครับ ต้องกู้ล้านกว่าล้านครับ เพราะว่าเก็บภาษีได้ไม่ถึงสองล้านล้านครับ นี่เป็นหนังสือ เป็นข่าวสยามรัฐ เห็นนะครับ พาดหัวลุ้นแก้วิกฤตภาพลักษณ์เศรษฐกิจรัฐบาลประยุทธ์สอง ทับสี่ ชุดสองก็คือชุดที่มึงเลือกตั้งแต่ปรับมาสี่ครั้งแล้วในในชุดนี้ เรียกว่าประยุทธ์ห้าร้อยทับสี่นะง่ายเข้าใจง่ายกว่าครับ สยบข่าวลือรัฐบาลถังแตกหมดมุกหารายได้ ข้อเท็จจริงขณะนี้ งบกลางปี นะครับ เออไม่ใช่งบกลางที่จัดไปหกแสนล้าน เอาไปใช้ที่ไหนไม่รู้ วันนี้เห็นชัดเจนว่าไอ้หกแสนล้านนี้ไม่เพิ่มผลผลิตเลย เพราะ เป็นการเอาไปใช้ปิดลับหมด เปิดเผยก็ไม่ได้ เราจึงเชื่อกันว่าไอ้ที่สร้างวังเลี้ยงม้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ปลูกผักเลี้ยงปลา เพื่อความสุขความสุขส่วนพระองค์ในวังนี้เป็นเงินส่วนนี้ทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ ข้อมูลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จึงหลุดออกมาว่ากระแสข่าวรัฐบาลถังแตกช่วงนี้มาแรงนี่ข่าวจาก สยามรัฐนะครับ ผมอ่านเนื้อความโดย สังเขปให้ท่านทราบ ช่วงนี้รัฐบาลถังแตกเป็นข่าวมาแรงจากที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุด ซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ได้ปิดห้องประชุมกันนานกว่าปกติ เพื่อถกปัญหาเนื่องจากสำนักงบประมาณรายงานสถานการณ์การเงินและการคลังประจำปี สองห้าหกสี่ โดยในปีนี้จัดเก็บรายได้เข้าคลังน้อยกว่าทุกปีถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆและประเทศไทยในช่วงระยะเวลาสิบกว่าปีมานี้เก็บได้น้อยที่สุด และนี้จึงเป็นขบวนการจึงเป็นชนวนของการที่รัฐบาลจำเป็นที่จะต้องหาหนทางในการนำเงิน จากกระเป๋า ของประชาชนออกมาให้มากที่สุด ก็คือ การขึ้นภาษี วิธีหนึ่งที่จะหาเงิน ก็คือจะต้องขึ้นภาษีแวต ภาษีบริโภคนะครับซื้อของเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อของต่างๆก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แหล่งข่าวนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิพิฏฐ์วงศ์ปัญญา รองคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้วิเคราะห์เรื่องเก็บภาษีเพิ่มตั้งงบขาดดุล หนัก ประเทศไทยยังไหวไหม ไว้อย่างน่าสนใจคือหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ได้ให้น้ำหนักการหารือถึงการจัดเก็บรายได้ของประเทศเป็นพิเศษ โดยกระทรวงการคลังรายงานภาพรวมเศรษฐกิจ ที่จัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามเป้าเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆซึ่งปัจจุบันมีรายได้แค่ สองจุดสาม ล้านล้านบาท แต่รายได้ทั้ง ที่จะต้องใช้จ่ายมีทั้งหมด สามจุดสาม ล้านล้านบาท เห็นไหมครับ เก็บหายไปหนึ่งล้านล้าน นอกจากจะต้องกู้มาที่แรกว่าจะกู้มาประมาณห้าแสน ล้าน อาจจะต้องกู้ถึงหนึ่งล้านล้านครับ นี่ยังไม่พูดถึงไอ้การกู้แก้โควิดก่อนหน้านี้อีกนะครับ คนละโครงการกันอันนี้เป็นโครงการเฉพาะงบประจำที่ใช้อยู่ อย่างไรก็ตามต้องกลับมาดูภาพใหญ่ของฐานะการเงินประเทศไทยว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือยัง ในปัจจุบันเราใช้งบประมาณแบบขาดดุลต่อเนื่องกันมาสิบปีแล้ว และงบประมาณปีหกห้า ที่คณะรัฐมนตรีกำลังพิจารณาคาดว่าจะขาดดุลอีกเจ็ดแสนล้าน ถ้าจะเห็นนะครับการขาดดุลมันมากขึ้นเรื่อยๆ ปีหน้านี้คาดว่านี่เขาต้องเตรียมทำงบแล้วนะครับงบปีปีหกห้าเนี่ย คาดว่าจะต้องกู้มาเพิ่มเฉพาะหกห้านะปีนี้ยังไม่พูดถึงนะ เฉพาะหกห้านั้นจะต้องขาดดุลถึงเจ็ดแสนล้าน หากดูเฉพาะฝั่งรายได้จะเห็นว่ารายได้กลายเป็นขาลง ในช่วง ปีหกสามถึงหกห้า เพราะการท่องเที่ยวหยุดชะงักแต่แน่นอนว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นมหาศาล ต้องกู้เงินมาช่วยเหลือเยียวยาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ วันนี้ทางออกทางเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าเฉพาะปีหกสี่นี้เนี่ยเก็บภาษีไม่เข้าเป้าแน่นอนแล้ว คือเก็บขาดไปหนึ่งล้านล้าน เอาขาดไปหนึ่งล้านล้านทำไงก็ต้องกู้ ไม่ใช่กู้ห้าแสนแล้วนะกู้ล้านล้านแล้วเฉพาะงบนี้นะครับ นี่เป็นหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เตรียม เก็บ คณะรัฐมนตรีถกว่าจะต้องขึ้นภาษีแวตครับ นี่เป็นข่าวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา ในการประชุมครม.ครั้งล่าสุด ท่านเห็นนะครับ สิ่งที่เราคุยกันไว้ว่า เมื่อเครื่องยนต์การส่งออกดับ เพราะค่าเงินบาทแข็งเกินผิดปกติเป็นมานานแล้ว ผมไม่ต้องอ้างสาเหตุแล้วนะครับเพราะบอกกันหลายที เมื่อเครื่องยนต์การท่องเที่ยวดับ ก็จบ เพราะรายได้หลักๆของเรามาจาก การส่งออกและการท่องเที่ยว แต่ทำไมมึงยังมีเงินมาแจกได้ ทำไมมึงจึงมีเงิน ถวายวังให้วังใช้จ่ายได้ ตามพระราชอัธยาศัยไม่กระทบกระเทือนเลยก็เพราะมึงจะโหนวังไงยุทธ แล้วเงินที่เอามาใช้ ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นการลงทุนเลยครับ อย่างที่ผู้อำนวยการ ที ดี อาร์ ไอ เขาบอกไว้ ที่เป็นข่าวผมให้ท่านดูแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ก็มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะดำรงอำนาจต่อไปได้ ก็คือกู้ให้มากขึ้นอีก แล้วก็โกหกประชาชนว่า ไม่ได้ถังแตก วงจรมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เอาเงินไปแจกแล้วก็กู้กู้แล้วก็แจกก็คืองูกินหางกินไปเรื่อยๆประเทศเจ๊ง ส่วนจะ เจ๊งอีท่าไหน จะลงแบบเอาขาลงหัวลงหรือข้างลง ค่อยดูกันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูเบรกสามต่ออย่าลืมครับช่วยกดแชร์ กดไลค์ ให้ด้วยนะครับทุกครั้งที่ดูคลิปของสสสสุนัย โดยถือว่าการกด แชร์กดไลค์นั้นเป็นเป็นการปฏิบัติภารกิจการต่อสู้กับ เผด็จการร่วมกันครับ ท่านกดแชร์ทุกครั้งก็จะทำให้คลิปของเรากระจายตัวมากขึ้น